เร็วตอนนี้นะคุณหน่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันกับช่อง พังน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ วันนี้เราก็มา
คนโกงที่มือนี่ไว้
ตัดสับปะรดให้
บัญชีอย่างเดียว
พี่นาตยากับ แม่วาสนานะคะ นั่นนะคะ คุณพ่อแล้วก็คุณแม่
ไปเรียนงานลงนุช
แล้ว ก็มาซื้อเขานะคะ มาซื้อเขาเป็นไร่นะคะ แล้วก็มาตัดเอง คนเองนะคะ
มือละ3-4เกี่ยวเลยเนี่ย
นู่นนะคะ แล้วก็เป็นที่คุณพ่อ ตัดไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังจะขึ้นรถ
ผู้ใดจะไปยืนตีอยู่หัน
ไปให้
ใครจะไปยืนตีอยู่หันลงรถ
น้อง พี่นาตยากับแม่วาสนานะคะ
พ่อเนาะมึงหกล้อมันอยู่ได้
เดี๋ยวเอาขึ้นเสร็จแล้ว แล้วก็เอาไปลงให้ แม่วาสนากับพี่นาตยานะคะ วันนี้ก็ขออภัยในเสียงแหบๆด้วยนะคะ พอดีไม่ค่อยสบายนะคะ นี่เราก็มาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ ตอนเช้าๆที่ป่าสับปะรดนะคะ
มันหกเงินเอาหนักเลยมัน
ค่ะเดี๋ยวเราไป รอติดตามตอนถึง แม่วาสนากับพี่นาตยานะคะ
เอาลงแล้วมันงาม
เดี๋ยวเราไปติดตามตอนถึงที่บ้านกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ หลังจากที่คุณพ่อ
ถอยลูก
ไปเอาต้นสับปะรดมา
ถอย
และนี่ก็ได้ซื้อกล้วย แล้วก็ซื้อ
นาตยาสวัสดีค่ะ
สับปะรด
จ้าสวยๆจ้าสวยๆก่อนลูกจ้าสวยๆ
ถอนสายบัว ผมบอกว่าถอนสายบัวนะ
สายบัวเหรอ
ผมว่า
ขอบคุณมากนะครับพี่ FC นะครับ วันนี้ได้ทั้งต้นสับปะรดลูกสับปะรดแล้วก็กล้วยนะครับ เพิ่งมาถึงครับไปตั้งแต่เช้าแล้วครับ
หิวมากเลยนะคะสอง พี่นาตยากับแม่วาสนา
ไม่กินเลย
ดีใจ
<laughs> จัก
ไม่กินกล้วยเลย กินทีละอันเก็บหนึ่งอันกินทีละอัน
เจ๋งป้อนไหมลูก
ได้ไม่มันกล้าป้อนใหญ่ กล้วยหล่น หางกล้วยหนูกล้วยนม
อันนี้ลูกมาทางนี้ เก่งมาทางนี้ เก็บถุงไว้แล้ว
เอาดอกไม้หายไปไสเบิดล่ะพี่นาตยา
อยู่บนหัวต้องไปเอาอีก พ่ออยู่แล้ว ไม่เยอะ สาวอันอื่นมาบอก แต่มันอยู่ข้างบนสูงครับ มันอยู่สูงนะพ่อเห็นไหมตรงนั้นน่ะ ที่มีต้นไม้อะพ่อ เห็นไหม
เพิ่งมาถึงครับไปตั้งแต่เช้าๆครับวันนี้ไปไกลมากเลยครับเกือบถึงจังหวัดระยองนะครับ แม่ นาตยาขอบคุณค่าหน่อยลูก ขอบคุณค่าหน่อยวะได้กินของอร่อยไหม
<laughs> ดูท่ายืนกิน แซ่บบ่ แซ่บบ่จ้า
สาววะ ไม่ขอมาช่วย สวัสดีจ้า
แซ่บบอ
เอ๊ะ
แซ่บแห้งบอ เอาถอนสายบัวงามๆถอนสายบัวงามๆเนี่ยขอบคุณค่ะ
เนี่ย
โอ้ เอาคุณแม่เอาคุณแม่หวัดดีไม่เป็นเอาใส่ปากให้เลยครับ มันกล้วยสุกไม่ค่อยมีนะครับมีได้ดิบมาด้วยครับ
ดิบไม่ดิบดิบไม่ดิบ
โอ้เหี่ยเบิดแล้วพ่อ
โอ้ ตะกาแท้เอ้า
กะตามอันนึงก็อยู่ตรงนี้
แม่ ขอบคุณมากๆนะครับขอให้คุณพี่มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดอันไหนปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ทำตามคำมุ่งมา่ปรารถนานะครับ นอนหลับให้ได้เงินพันนอนฝันให้ได้เงินหมื่นนะครับเด้อนอนตื่นให้ได้เงินแสนนอนทับแขนให้ได้เงินล้าน โอ้พี่หน่อยแม่ เอา
มาเปลี่ยนหวีอีก
กล้วยกำลังเทิงครับ
ดูพี่นาตยาเขาเขียว สูงบน สูง โอ้โห บ่อาปากเลย คุณแม่วาสนา ก็เดี๋ยวหลังจากที่คุณพ่อเอากล้วยให้เสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณพ่อก็จะไป เอาสับปะรดลงนะคะ ลงจากรถนะคะ
แซ่บบอ แซ่บบอลูก หัตยาแซ่บบอ ไม่ได้ยินเลย แซ่บบอ
เนี่ย
แซ่บบอลูก แซ่บแห้งๆนะลูกแซ่บแห้งๆแน่ กลัวได้พูดครับกลัวได้พูดเอาใส่ปากอีกแล้วครับ ขี้โกงนี่นี่ ขี้โกงนี่นี่
ถามอีแม่บ่อีแม่แซ่บบ่บ่
วาสนาแซ่บบอ วาสนาแซ่บด้วยกันครับบูกหูแห้งครับบอกว่าได้ปากก็เป็นนะครับ นาตยาก็บอกว่าได้ปากก็เป็นบอกได้คำเดียวแซ่บโอ้ยสองคำแซ่บกับจ้า แซ่บบอ ดังๆลูก ขอบคุณค่าหน่อยขอบคุณค่าคุณพี่หน่อย จ้า
วางใจบัว
เก่งเนาะ อ่ะ เอาเหลือคนละหน่วยเอา หมดแล้วหมดแล้วครับ ครับอุ้ยนี่ดิ แม่วัฒนะ ถอยลูกถอย ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับคุณพี่ FC ครับที่ มีความอุปการะครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนานะครับ เมื่อวานก็ซื้อมาให้กระสอบหนึ่งวันนี้ก็ได้มาอีกกระสอบหนึ่งพร้อมลูกสับปะรดแล้วก็ได้ต้นสับปะรดมาด้วยนะครับ ดีแล้ว ถอยมา มาถอย
นี่ก็เพิ่งกลับมาถึงนะคะ ขยะก็ยังไม่ได้เก็บเลย เดี๋ยวก็ คุณพ่อเอาต้นสับปะรดลงเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็จะไปเก็บขยะนะคะ ถอยไป <laughs>
ถอยเร็ว มาถอย มาเร็ว
ก็วันนี้คุณพ่อก็ไม่ได้ไปเกี่ยวหญ้าให้นะคะ เดี๋ยวก็ช่วงเย็นๆนะคะ ก็จะไปเกี่ยวมาให้นะคะ เพราะว่า วันนี้เราไปเอา ต้นสับปะรดก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ <laughs> ถอยไปคุณยาย
เร็วมาเร็ว
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ
เร็ว
FC ทุกท่านนะคะ ก็ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ
พี่นาตยาขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากครับบ๊ายบายด้วยลูกบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> ไป
ค่ะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์
แล้วครับ
กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ